สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง โอ้ หาหน้าหาหนวดให้แล้วพอ โอ้อวดปันหมู <laughs> เอา ตัวอะไรนี่พี่น้องแสดงว่าเริ่ม เริ่มซ้อมแล้วนะครับอันนี้ ซอกินเจียงไปรับ เอ่อ น่าจะไปรับแดนเซอร์นะครับ มาเริ่มมาซ้อมนะครับ เนี่ยไปได้ปะน่ะ ไปได้ปะน่ะ ฮะ
หน้าของเขาเธอเลย โจกเด้อโจกเด้อนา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 
หมุนไปกันแล้ววะ
เอา
แหม
โอ้ยว่าแก้วเยี่ยมหมดเยี่ยมหมดเห็นบ่มา
มาแหม อ่ะ เอออย่างน้อยเนาะ โอ้ซาสีสีแล้วเหรอพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะคุณซีด วางผิด
เอา
งานมาหลาย สาเขาอยู่ไกลอยู่ตัวคน
เอาเอาอีหยังมีแต่น้ำมาเสร็จมาสุมือเหรอ
มาสมือยังพักขนาดคอยปาดไว้แต่มือว่าน
เอาว่างกับมาเหี่ยวมาเป็นหยังดอก
ไว้คุณยุสาคุณเรา
เอา เอาดึง
วางไว้เลย
ดึงออกแล้วมันบ่วางไว้บ่ได้ดอกมันจะมาใส่มาไงให้เขา
โอ้ ยมาหยุ่งยากคักเนาะ
วางไว้บ่ได้มาไงเออนั่นเห็นป่ะ แหมไหลบ่ล่ะ ไหลบ่
ว้าย ของกะละมังหมดแล้วเนาะ
เออนี่คือบ่ใส่มันเต็มคันน่ะคันสองเอามันคือบ่เต็มถังนี่
อ๋อมันคนละชิ้นส่วนเด้ผักมันต้องแยกเด้
เจ้ เออ บ่นี่มันคือบ่เต็มมันนั่นซั่นดอก
อันนี้มื้อเช้าอันนั้นมื้อวาน
เจ้
ไปเบิ่งเป็นผู้สาน่ะ
พอสิมาอยู่ข่อยเห็นมันมันหน่อย
ว่าสิมากับว่า
ข่อยว่ามันหลายเด้อว่าหั่นโทรว่าข่อยได้ไหมข่อยมันข่อยมาเทียมันหน่อยข่อยก็เลยบ่บ่ได้มาผัวเจ้าต้องว่ามามือเป็นมือพะนะ อืมเอามือมันแล้วเต็มเต็มโทรว่าข่อยเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาสมือเลยเด็ดแล้ว
เห็นบ่
เอาหมูมาเลี้ยงอีกด้วย
ฮะ <laughs>
แย่ถือเอาอยู่
ไปพาลูกไปมื้อนี้
สวัสดีครับอันนี้ทำอะไรดีกินครับพ่อครัว
คือกันและแกงเอาใกล้กันนั่นแหละ
อืม
ใกล้ที่น้องเดียวกัน ไม่อยาก
แบ่งกันเดี๋ยว
เฮ้ย
ครับแบ่งกันทั้งเลย
หมอ
โอ้
เช็ดอันเดียวกันนี่คือ
อ๋อเฮ็ดกินเอาคือกันเลย
งาน
อืม
มันจะมาเลือกกิน
แม่ <laughs> เอา อันนี้คือมีผู้เดียวมันคือมีแค่สองคน ฮะ
หัวเจ็บสองมือสามมือ
เจ๊
คอยก็นอนขาขึ้นหาง
เอา เอาซื้อบ่ได้ดิขายกันหางความดิ
บ่เลี้ยวบ่มีแห้งเนาะ
ใกล้แล้วค่ะพ่อเลย
อันจวดจวดทางพุ่นซุมือนี่อีพอเตี๋ย
แม่น
ฮะ
แม่น
เห็นขึ้นซุมือซุมือทางนี้ละทางนี้ละ
บ้านน้องโน่
ฮะ
บ้านน้องโน่
ว่า
จะน้อยก็มาบ้านแก่นล่ะนี่
มันแทนไสแทนพะเยน
มีหยุดนี่ล่ะ
หยุดอ่ะ
เออ
โอ้ย
มาพอยังหยุดนี่
บอกไฟอิหยังก็จุดหมดปีประชาแต่มันเข่าเขาคือเขียว <laughs> ถ้าบุญบอกไฟเขาอยู่
บ่ได้เกี่ยวกับบุญบ่บุญ
แต่บ่เกี่ยวกับบุญเอาบุญติ
เขาเกี่ยวจะไหนมีแต่สิได้ดังไม่หรอเลยเขา ตายไปหมดแล้วนั่น
เอา เขาใครเลี้ยงก่อนดิ
เลี้ยงยัง เลี้ยงตายบอกว่าไม่เลี้ยงกล้วยแม่นบ่
<laughs> เขาใครมัน เขากระบ้านมาหันเลี้ยงก่อนดิเออ
บ่เป็นเลี้ยงกล้วยได้สิ เลี้ยงตาย
เลี้ยงไต ไอ้อีกทงหนึ่งหญ้าห้างกาเขาว่ามันเขาถอกหมดแล้วเนาะเลี้ยงอุ้ยหุ้ยแล้ว
หญ้า หญ้าของผู้ใดก็คือหลาย
ฮะ
ปีนี่
เขาบอกว่าอย่าไป ว่าไปนี่เขาโยนมาเขาบอกว่าจะตัดห้ามตัดเด็ดขาด อันผู้ใดอยากตัดตัดไปเลย ห้ามตัดเขาพอยังอ่าห้างกามันอายุหน่อยก็เขา
อืม
เดี๋ยวมันยวบลง
ตัดแล้ว เออ
มันหอดแล้วมันเจ็บเดี๋ยวมันเลี้ยงกันปะเลี้ยงปุ๊บอันนี้มันก็เหี่ยวล้มลงมาเนี่ยเขาซัดมาเนี่ยเอาปุ๋ยบ้านมาเนี่ยเขาซัดโอ้ยงั้นเอาผู้ใดไปตัดอ่ะ เอาอีกเขียวอีกรอบสอง
เออ
เลี้ยงอีกมันมันเลี้ยงสองรอบเลยมันจะเป็นพัน เมนูไก่ดิมือนี่
มื้อได้สิบ่เมนูไก่เดียวนี่
เอา
ขอถาม
ก็บอกมันดูดีไป <laughs>
จะถามนะ
บ่ได้
ฮะ
อันไหนว่าเป็นจะถาม
บอกความจริงนะ
อันนี้มีไก่เหรอถามมาจากเมนู <laughs> บอกมันดูดี
อันไหน
บอกมันคือยังมีหลายอย่างอะนะโอ้
อันไหนว่าเป็น อันไหนว่าเป็นตาทางไว้ถามผงชูรสเขาไม่ได้เอิ้นว่าโอ้
ปลา เต้บีบีบ่คือยังไงน่ะบี ที่เด็ดพะนะไม
ทีเด็ดเอ่อ
ม
ชูรสไม่ได้โอ
เหี่ยมือเดี๋ยวบ้านเฮียนี่
งานบอล ตั้งปากเลย
<laughs> ยังนี่
ความ ความใจแบบซี่ภาษา
โอ้ออมออมอ๋อ ออมอะไรก็ออมอันนี้ก็ออม
ออกมาบอก
อืม เออ อันนี้คือเริ่มเตรียมระบบแล้วมั้งไป เริ่มตั้งแต่หมอลำเริ่มมาลำหรือไม่มันบ่
โอ้ยทิ้งพิษ
ฮะ
โอ้ยทิ้งพิษ
อ๋ออันนี้ทีมเด็ดเดินทางให้ยกไปอยู่
เอามาอย่ามาที่
โอ้ยอย่ามาให้แน่
จับไปด้วยนี่เด้
นี่ไหมนี่ไหม
ยับมาหาสมบัติอย่างนั้น
แต่ต้องขายอยู่เม็กโคล่ะติ
นี่พี่น้องไก่ครับ อ๋อกินนี่หาบเดียวจะบ่หาบเดียวเถอะเว้ย
อ๋อ
เจ๊
ซับไปไหมไม่ได้ซับสาวเดียวมือรุ่นมากกับไม่ได้ซับ
เจ๊ว่า โอ้ยถึงว่ามันซับสาบเดียวหอดสองซ้ำเนาะ
สามเดียวเขาบอก
เขาบอกให้เลี้ยงหมูหลายๆอยู่
เออเดี๋ยวไปนังให้ ไม้หน้าครับหมูหมูหมากาไก่หลายอยู่
เลี้ยงให้มันจะหาโตแน่ เดี๋ยวมาเลี้ยงเพิ่มหมดเตี้ยโลดอ่ะ
อืม
เรียนเจ้าเรียนดีบ่
ไอ้ก็
เรียนเจ้าเรียนดีบ่
เนี่ยก็
เรียนข่อยคืออยู่คิงนิ่งแท้
เหรียญ
โอ้ยครับอัน อาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าเรียนนี่ยังอัน
เรียนคลิป
คลิปคลิปใน YouTube กับว่านั่นน่ะ